สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ออกมาไลฟ์อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะไลฟ์บ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวใช่ไหม ก็อยากจะแบบว่ามาแบ่งปันเมนูผักที่ตัวเองปลูกเองนะคะ ตรงนี้วันนี้ก็จะเอา เดี๋ยวนะ ทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นไปด้วย จะใช้หอมหัวใหญ่แล้วก็ อะไรนะ กระเทียม นี่นิคุค่ะ คือกระเทียม มาดูกัน เห็นไหม ถ่ายรูปกับผักตัวเอง เห็นไหม <laughs> ด้านหลังนี้ มุมไหน ให้ มุมนี้ใช่ไหม นี่ ผักที่ตากไว้นะคะ หอมหัวใหญ่ จะไปใส่ฮัมบากุ เห็นไหมตรงนี้ หนึ่งลูกเต็มๆ ให้ ไม่ต้องลูกใหญ่มาก แล้วก็ซุปหอมหัวใหญ่ จัดไปเลย 3 ลูก ใช้ 3 ลูก แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ต่อ กระเทียม เล็กๆ แล้วกัน เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดดีกว่านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะร่วงไปทั้งหมด よいしょ。นี่จะให้ดู よいしょ。กระเทียมที่ปลูกเองนะคะ เราก็เก็บมาแล้วก็มาตากไว้ข้างบ้านค่ะ ตรงนี้ อยากกินเมื่อไหร่ก็เก็บ คงอยู่ได้ไม่ถึง 2 เดือนหรอก <laughs> กินบ่อยมาก เก็บ ชอบกินกระเทียมไง ให้เรียบร้อย โอเค ร้อน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะทุกคน เมนูวันนี้ก็คือฮัมบากุ เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำได้ง่ายมาก ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมก่อน เดี๋ยวขอเปิดบ้าน ต่อ よいしょ。เราก็ต้องกำจัดไอ้นี่ รากผักชี ปลูกผักชีเยอะมาก ให้ เราก็จะต้มไอ้นี่ กระดูกหมู เพิ่นมีขายที่ซุปเปอร์ไง เดี๋ยวก็จะต้มไว้ ทำได้หลากหลายเมนู โอเค มีปัญหากดปุ่มผิดนะคะทุกคนขออภัย ให้ เอาได้เดี๋ยวนะ ใส่มุมถูกไหม ใช่ไหม ให้ อันนี้ก็เป็นรากผักชีนะคะ ที่เราปลูกเอง ต้องใช้คำว่าโคตรรากผักชี รากใหญ่มาก อ่ะ ต้มละ แล้วก็เป็นกระดูกอ่อนนะคะ ตรงนี้ เป็นกระดูกหมูที่ เลี้ยงในนาระเนาะ บาระนังโคสึ บาอาคุบุตะ
ママ、さっきの歌って葉っぱの歌。
どうした？あ、そう、すごいじゃん。ขณะนี้ก็เล่นอยู่ข้างๆนะคะทุกคนโยあ、ちょっと待ってね。
ママ、見てこれ。
あ、すごいじゃん、すごいじゃん。ก่อนอื่นสิ่งที่ต้องทำ
柔らかいよ。
อ้าว柔らかいな。
足首で、母ちゃんも、うん。
うん。うん。
もう高くなったり。
はい。あ、すごいじゃん。すごいね。
<laughs>
ก่อนอื่นเราก็จะต้องหั่นหอมหัวใหญ่ ให้เราก็ไปผัดในกระทะนะคะพร้อมกับกระเทียม ซุปวันนี้ก็จะเป็นซุปหอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่คอนซูเม่นั่นเอง
さっきの歌は新しい歌な。
อืม อืมสอ
うん。さあ、ドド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 。はーい。そのまま
อืม
足を変えて。
อันนี้เป็นเกลือทะเลที่เพื่อนคนญี่ปุ่นซื้อมาฝาก
からみ、
เขาทำเองนะคะ
あかなみ、あかなみ。
อืม บอกว่า
あ、これ、ももえちゃんからもらった。
อร่อย เคี้ยว โอ้ย
そうだ、覚えてた。
อืมแล้วก็วันนี้ก็เป็นถั่วลันเตา นี่ ที่เก็บจากสวนของตัวเองนะคะ เยอะมาก เยอะมากทุกคนเดี๋ยวนะจะต้องวางกล้องยังไง
自分の足首も。
ให้เห็นมุมหน้ากันชัดๆใช่ไหมนี่ อันนี้แค่บางส่วนนะทุกคน มันยังมีเยอะกว่านี้ กินแทบไม่ทัน
スナップエンドウだ。
ใช่
よ、スナップエンドウだ。
母ちゃん母ちゃん母ちゃん。
よ、スナップエンドウだ。
ああああ、ちょっと。
よ、スナップエンドウだ。
お腹空いたでしょ。ちょっと座ってくれる？遊んで待ってて。
母ちゃん、バレエの練習したく。
うんうん。ก่อนอื่นนะคะ แล้วก็ต้องหั่นหอมหัวใหญ่เป็น หั่นแล้วก็ผัดในกระทะนะคะทุกคน เพื่อที่จะเอามาคลุก เขาเรียกว่าคลุกไหมมาผสมในชามผสม ทำฮัมบากุนะคะพร้อมทั้งกระเทียมนะคะตรงนี้ ใส่ไปเลย ยิ่งใส่เยอะก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับฮัมบากุของเราฮัมบากุ มันก็จะมา ฮัมบา ฮัมบาเกอร์ของญี่ปุ่นไหมไอของภาษาอังกฤษไหมมันคนละอันนั้นกันเลยเนาะคนญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงไม่เหมือนกันกับภาษาอังกฤษไง แล้ว ที่สำคัญเมนูนี้ นะคะก็แค่ผสมผสม ขยำขยำปั้นเป็นก้อนแล้วก็จี่ในกระทะหรือจะไม่ต้องปั้นเป็นก้อนก็ได้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะเป็นก้อนกลมก้อนเหลี่ยมแล้วแต่เอาเลยที่ชอบ แล้วเราก็จะไปเก็บผักอ้อลืมเก็บผักอันนี้เนี่ยบรอกโคลีแบบสติ๊ก เมื่อเช้าฉีดน้ำส้มสายชูไป เพื่อไล่แมลงไม่ให้หนอนผีเสื้อมันมากิน
ไม่มา
ไอเตโกนาใส่ เดี๋ยวไปเก็บผักนะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้วยดีกว่า วิธี ให้อิเตโกนาใส่ให้ทุกคนดู นี่ ไปทั้งขาตั้งกล้องนี้เลยแล้วค่ะ นี่โช นี่โช กำลังจะเก็บผัก เดี๋ยวให้ดู นี่ เราจะไปใส่ในฮัมบากุของเราด้วยนะทุกคน ว้ายมีหนอน มีหนอนค่ะดิฉันก็กลัว ทิ้งหนอน3ตัวนะคะดิฉันโอ้ มากินของดิฉันแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะ เอาอันใหม่ เนื่องจากว่าหนอนมันมาจับจองนะคะดิฉันก็ต้องทิ้งไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่านะคะ ท่าทีจะ ไม่ได้กินแน่บรอกโคลีวันนี้ โอ้ย บ้านก็จะแอบรกใช่ไหม อ่ะ ให้มาดูกันต่อ เมนูฮัมบากุตอนแรกว่าจะใส่บรอกโคลีด้วย แต่ดิฉันเจอหนอน ขอบายแล้วกัน ให้ อันนี้ ต่อ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ที่หั่นซอยเรียบร้อยในกระทะ แล้วก็ผัดพร้อมกับกระเทียม ใส่ คือหอมปลูกเองไงก็เลยจัดเต็มได้เรื่องของเรื่อง ใส่ไปเกือบ หนึ่งหัวเต็มๆทุกคน ให้ โอเค แล้วหอมใหญ่เราก็จะใส่ซุปคอนโซเน่ด้วยนะคะซุป onion soup ใส่ญี่ปุ่นเขาเป็นซุป onion soup จะทำอะไรก่อนดีใช่ไหมแล้วเมื่อกี้กระเทียมเยอะมากเลยนะ เหมือนทำอาหารโชว์ให้ทุกคนดูแล้วก็แจกสูตรเนาะตรงนี้ ก่อนอื่นผัดหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่กระทะให้เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่กระเทียมไปด้วย กระเทียมบดนะคะ กระเทียมก็ใส่ประมาณ2กลีบ กำลังดี เราจะเอากระเทียมเนี่ยใส่ในซุปกระดูกหมูด้วยนะทุกคน ไหนๆก็นี่ มีเยอะก็ใส่ไปเลย แล้วก็กระเทียมใส่ไปเลย เครื่องบดกระเทียม ถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์เมื่อวานก็จะเห็นว่าใช้
行ってきた。
ให้ อาริงาโต
前楽しかった。
までも楽しかった。
これ、これ見て。
こんなんしたの？こんなんしたの？柔らかいな、母ちゃん。
硬くなったね。
硬くなったの？
硬くなったね。
そうなの？
柔らかくなってね。
ちょっとパパは病院行ってくるね。
薬もらいに行くの。
うん、治療してもらうの。
ทำซุปคอนโซเล่ด้วย โอเค ของหัวใหญ่ที่มี มันจะเก็บได้นานสักเท่าไหร่กันใช่ไหมว่ากินเกือบทุกวันค่ะ อยากจะบอก ใช่ค่ะ ปีที่แล้วปลูกไปทั้งหมด 300 หัวแต่ปีนี้
何回？
ตั้งเป้าว่าจะปลูก 300 หัว ไม่รู้ ว่าจะ ทำแปลงทันไหม แต่ก็ตั้งเป้าหมายไว้ก่อน ปีที่แล้วปลูกคานามิ2คน
ああ、
ママ、パパ病院だって。
ใช่ ค่ะ ทีนี้เราก็ผัดหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะผสมเนื้อหมู นะคะ อาจัง ちょっと待ってね。今作ってるから。
もうバブル硬くなってた。
はーちゃん出ないよ、かなみ。
ママ、
はい。
さっきパパドア開けたとき、虫一人入っちゃった、玄関に。
一匹？
うん。
本当に？
うん。
เราก็จะใส่คอนโซเม่ลงไปในซุป หอมใหญ่ที่เราทำ
お腹すいたよ。
はい、お腹すいたね。ลูกสาวหิวข้าวแล้วค่ะ
着替え。
อันนั้นเต๊ะ
ご飯炊き替え。
มาเตี๋ยว หั่นหอมหัวใหญ่ใส่ซุป ปีนี้อยากจะปลูกหอมแดง ปีที่แล้วว่าจะปลูกก็มัวจะปลูกผักอันอื่นจนแบบไม่มีแรงปลูกหอมแดงหอมหัวแดงไทยเนาะ ปีนี้เศร้าๆดิฉันก็ทำไม่ได้ โอเคเราผัดกระเทียมและหอมใหญ่อะไรเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปใน ชามผสมกับเจ้าผัก เดี๋ยว เช็ดก่อนนะ แล้วก็ใส่หมูสับหมูบดนะคะ ลงไปในชามผสมได้เลย นี่ จากนั้นนะคะ ความวุ่นวาย ในมื้อเย็น พาลูกไปเรียนบัลเล่มาไงแล้วกลับมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ วุ่นๆทำกับข้าวเย็นไม่ได้เตรียมไว้ก่อน บางวันก็คือทำใส่เนี่ย สโลคุกะก็คือเป็นหม้อต้มแบบเนาะ ต้มตุ๋นแบบช้าๆใช้เวลานาน แต่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรไว้ไง หลังจากนั้นเราจะเอาเกลือนะคะ ใครมีเกลือชมพูก็ใส่เกลือชมพู อันนี้มีของเกลือของฮาวายด้วย แล้วเกลือชมพูด้วยผสมไปเลย กะปริมาณเอานะคะตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย พริกไทย ใส่เกลือ ของฮาวายด้วยเกลือสีแดง จากนั้นเราจะ ผสมไปเลยเจ้าค่ะ ใส่น้ำมันไปในกระทะนะคะ เตรียมจี่ฮัมบากุแล้วก็จะผสมเนื้อหมูนะคะ ขยำขยำขยำนี่ ถ้าเกิดใครใส่ผักใส่แครอทด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ ขยำจนกว่ามันจะเข้าเนื้อกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนก็จี่ในกระทะ แล้วก็กินกับซอสนะคะ ตรงนี้ฮัมบากุ
ハンバーグ、母ちゃんの大好きなハンバーグ。
ไม่ได้จัดฉากเพื่อถ่ายคลิป แต่อยากให้ทุกคนเห็นชีวิตจริง คือความเป็นจริงคืออย่างนี้นะคะ เฮ้ยทำไมแม่บ้านคนนี้สกปรกจัง ทุกคนมีวิธีของแต่ละการใช้ชีวิตต่างกันนะคะ ตรงนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้คำพูดนี้โอเคใส่เกลือไปอีกนิดนึง เพื่อให้มันเข้าเนื้อกันนะคะทุกคนเดี๋ยวขอจบการไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอไปไลฟ์ที่เพจ Facebook ของตัวเองนะคะ ยังไงแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้อ้วนไม่ได้มาช่วยเอาหยกมาดูเหรอเนี่ยข้าจางหน้าโยกโยข้าจาง
何？
โคจิโอยเดหน้าโยกโย
ないよ、
はい
ないよ、
おいで
ないよの携帯ここに置いて。
じゃないこっちおいでこれこっちいるよこっちいるからはい見に来てないよここにいるよはいおいで母ちゃんないよこっち来て
これあげた。
はいママの方に来てほら
これはあげから。
ハンバーグ作る人
はい。
おいで
待って。
はいおいでほらないよは母ちゃん作ってこれ作らないのって。母ちゃんおいで。ハンバーグ明日お弁当も入れるし。はいおいで。はなちゃん
待って。
はい。はい、ないよ、いるよ。
待って。
はい、ないよもう行ったかな。
ちょっと待ってママทุกคนเดี๋ยวขอไปไลฟ์ที่เพจ Facebook นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เพจ Facebook ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ สูตรที่ว่านี่คือก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็จี่ในกระทะนะคะ เดี๋ยวใครอยากดูต่อ เดี๋ยวอาจจะมาลงคลิปใน YouTube ต่อนะคะ เดี๋ยวขอไปไลฟ์ที่เพจของตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละค่ะ
ご飯一緒に。